นี่เป็นเอื้องเก๊ากิ่ว กระถางสุดท้ายครับที่บ้านของปีนี้ ที่บ้าน ผมได้ปลูกแยกใส่กระถางนะ จากกอใหญ่เข้ามาในกระถางไม้ กอสุดท้ายที่บาน บานนานมากครับกับ กอนี้ประมาณ เกือบสองเดือนแล้ว ช่ออื่นน่าจะโรยหมดแล้ว เหลือ กอนี้กอสุดท้ายที่ยังคงบานอยู่ เป็นเก๊ากิ่วตาดำ สวยทนนานครับ ผมแยกใส่กระถางใหม่ เกือบสองเดือนที่ยังคงบาน ช่ออื่นโรยหมดแล้ว แต่ช่อนี้ยัง อยู่ ตั้งแต่เดือน ปลายเดือนกุมภา นี่เมษา ก็คงออกดอกมัน มันไม่สะทกสะท้านเลย สวยครับ เป็นเก๊ากิ่วตาดำ หรือเขาเรียกว่าตา เอื้องตีนเป็ด บางที่เขาเรียกว่าเอ็นเอื้องตีนเป็ด ปลูกง่าย ใส่กระถางเฉยๆ ไม่ต้องเอาอะไรไปใส่มาก เพราะมันจะเน่าช่วงหน้าฝน เป็นรากอากาศครับ กล้วยไม้พัน รากอากาศปลูกง่าย ถ้าปลูกกับต้นไม้มักต้นไม้นี่จะโตไว เพราะมันไม่โดนความชื้น นี่ขนาดผมแยกมาปลูกในกระถาง ก็ยังออกดอก สวยครับ กอสุดท้ายสำหรับปีนี้ที่จะได้เห็น กล้วยไม้ พันธุ์เก๊ากิ่ว ปีหน้าไม่รู้จะออกดอกไหม เพราะอยู่ที่ ลำกล้วยใหม่ที่แตกหน่อใหม่ ว่าจะ เติบโตทันไหม นี่ครับกอเล็กครับ แยกใส่กระถาง กอสุดท้ายสำหรับปีนี้ที่ออกดอก เก๊ากิ่ว ตาดำ